จริงพ่อ
อะไรยังพอว่าไปเที่ยวฮ่องกงอ่ะ
ครับ ครับ
ผมไปใหม่ๆเอาอาจารย์พันธุ์ไป ตาตา
ลาวเป็นร้อยเลย
ลิงลิงสารพัดสีอ่ะ
ครับ อืม
มันไม่ได้ต่างในบ้านนี่มันใส่ไม้ใช่ไหมแล้วมันก็ยื่นออกมาโอ้โหบอกตาไม่เป็นไรบอกเอาเราเอาเคล็ดลับ
ครับ อ๋อ ครับ
ให้เอามือเนี่ยปิด
อ
ปิดกระหม่อมไว้อะ
ื ม
แล้วมือนี้ปิดใช่ไหมเราจะรอดแล้วก็บอก
ครับ
หงทองทั้งคู่ ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไป
อืม
แล้วเราก็ปิด
ครับ
ทำไม่รู้ที่เอามือปิดแล้วก็เดิน
ครับ
พอรอดพ้นแล้วเอ้าหงทองกลับมาอยู่กับพ่อ
อืม ต้องมีเคล็ด มีลับมีวิชา
ก็เรียกเคล็ดลับมันนั่นมันจะไปเดินไปใครถ้าใครไปที่ฮ่องกงนี่จะรู้ลิงสารพัดสีโอ้โห
ครับ ครับ
มึงเอ้ยลิงเขียวลิงแดงลิงเหลือง
พื้นที่พื้นที่เขาน้อยกว่าบ้านเรานะพ่อ แล้วก็แพงด้วย
ก็ได้แค่เขาตากเขาตากเขาตากข้างอย่างนี้
ครับ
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 แล้วเราต้องเป็นทางเดินต้องไปอ่ะ
ครับ
บอกเดินไปเลย
ครับ
ครับ
ไม่เสื่อมครับคือ
เขาเขาแพงเขาแพง บ้านที่เขาแพง
ที่ที่มันจำเป็น เราก็บอกครูบาอาจารย์
อืม
ครับ
นะเรานะเราพยายามว่าเราเป็นครูบาอาจารย์หนึ่งพยายามปลุกตัว
ครับ
ครับ
อืม
เรียกสูตรเรื่องอาคมไป
อืม
เหมือนใช้นาฬิกาไขลานนะเราก็ต้องอัด
ขัน
ลานกันอยู่เรื่อย
ครับ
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 จริงไหมมันจะได้ไม่ตาย
ครับอืม
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
ผมบอกว่าถ้าเป็นอาจารย์อะไรก็ดี เราต้องปลูกอาคมตัวเราต้องทำตัวเราก่อน
ครับ
ครับ
ทำตัวให้เรามีอาคม แล้วเราถึงจะเอาของเรานี้
ให้คนอื่น
ให้คนอื่นอืม
ใช่
ครับ